กล้องยังไม่พัง ฟิวอยู่ไหนเลย โอเค นี่นะครับมันสามารถเช็คสถานะแบตได้ว่าตอนนี้ อยู่ที่ 27% นะครับแล้วก็สามารถชาร์จเต็ม ภายในอีก1ชั่วโมงตรงนี้ฮะจะชาร์จเต็มไปให้1ชั่วโมง20นาที ครับผมเราสามารถดูสถานะแบตได้เลยครับ นะฮะก็จะได้ภาพแบบนี้เลยนะครับ การติดตั้งเราจะแตะไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรากดดูกล้องหลังนะครับกดกล้องหลังให้หน่อยฮะกดตรงนี้ นี่นะฮะกล้องหลัง พอจะมาเป็นส่วนของกล้องหลังจะติดไว้ตรงนู้นนะสวยงามมากนะครับ นี่จะได้ชัดมากนะฮะหน้าหลัง แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำในส่วนของดับรถนะฮะเดี๋ยวมาดูในโหมดขณะจอดกันครับ นี่ฮะดับรถแล้วนะฮะ ตัวกล้องก็จะ ไปเชื่อมต่อกับส่วนของแบตอัตโนมัติเลยฮะซึ่งจะไม่ยุ่งกับส่วนของแบตรถเลยทำให้ถนอมส่วนของแบตเตอรี่รถได้เลยครับ เดี๋ยวเขาจะพูดว่าเข้าสู่โหมดจอดรถนะฮะ นั่น
การบันทึกการจอดรถจะเริ่มต้นในขณะนี้
นี่ครับ ตอนนี้กล้องได้วิ่งเข้าสู่โหมดจอดรถแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับแบตเตอรี่โดยตรงครับผม
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ThinkWare Thailand ได้เลยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเราจอดรถนะครับมันก็จะบอกในส่วนของอุณหภูมิของแบตนะครับแล้วว่าเราสามารถใช้ได้กี่ชั่วโมงฮะนี่ใช้ได้อีก8ชั่วโมงนะครับแบตเหลือแค่ 31% นะครับผม นี่จะมีรายงานในส่วนของตัวแอปด้วยครับผมสุดยอดมากครับสำหรับแบตตัวนี้ครับผม